สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนวิธีการตั้งค่าเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตั้งค่าเพื่อให้ตัวโปรแกรม ZKBio CVAccess เนี่ยมันเห็นตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มที่ตัว โปรแกรม ZKBio ได้นั่นเองนะครับ วิธีการเซตนะครับที่ตัวเครื่องสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเราก็ กดไปที่ หลังบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูนะครับ ผมตั้งค่าการสื่อสารนะครับ โอเค ตรงเมนูนี้นะครับ ก็ต้องตั้งค่าแยกกันระหว่าง คนที่ต่อด้วยสายแลนนะครับผมกับคนที่ต่อด้วย Wi-Fi นะครับ ถ้าถ้าสายแลนเนี่ยก็ไปที่ตั้งค่า Network ตรงนี้นะครับ ส่วนส่วนใหญ่นะครับเขาจะเปิดใช้งาน ดี เอช ซี พี ไว้นะครับ ตัวฟังก์ชัน ดี เอช ซี พี นี้ก็คือตัวเราเตอร์นะครับที่เรา เชื่อมต่อเน็ตไว้เนี่ยมันจะ เป็นตัวจ่าย ไอ พี มาให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเมื่อจ่ายอัตโนมัติก็หมายความว่า ไอ พี เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราปิด ดี เอช ซี พี ไว้นะครับ แล้วก็ พิมพ์เลข ไอ พี เข้าไปเองนะครับ วิธีการ พิมพ์นะครับผมมันก็จะมีในส่วนของเรื่อง ไอ พี อาจจะชนกันกับตัวอุปกรณ์อื่นนะครับ หาก ไอ พี มันตรงกันแล้วชนกันอุปกรณ์อื่นปุ๊บเนี่ย มันก็จะใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิด ดี เอช ซี พี ไว้ก่อนนะครับ อพอเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดูว่าตัวเราเตอร์เนี่ยมันจ่าย ไอ พี อะไรมาให้เรานะครับ เราก็จำตัวนี้ไว้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ แล้วก็กรอกเองทั้งหมดเลยนะครับ ให้ตรงกันกับ ตัวที่เราเตอร์มันจ่ายมาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดตอบแบบสายแลนให้เข้ามาที่เมนูนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมตัว เชื่อมต่อด้วย Wi-Fi นะครับ ถ้าเกิดเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi นะครับผมเราก็ทำการ Connect Wi-Fi นะครับ Wi-Fi บ้านของเราเนี่ยนะครับ เราพอ Connect เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ตัวเลือกขั้นสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไอ พี เนี่ย เราก็จะเปิดเป็น ดี เอช ซี พี ไว้นะครับ ผมก็แนะนำว่า ให้ปิดนะครับผมปิด ตอนแรกเราอาจจะเปิดไว้ก่อนนะครับ ให้ ไอ พี จากเราเตอร์เนี่ยมันจ่ายมานะครับเราก็จำนะครับ แล้วก็ทำการปิด แล้วก็กรอกเข้าไปใหม่นะครับ ให้มันตรงกัน นะครับ อันนี้ในกรณีเป็น Wi-Fi นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ตั้งค่าการเชื่อมต่อตรงนี้ด้วยนะครับ ตัว เอช ที ที พี เอส ตรงนี้นะครับ ให้เราปิดไว้นะครับ ถ้าเกิดเปิดก็ สั่งปิดได้เลยนะครับ แล้วก็รอให้ตัวเครื่องนะครับผมมันรีเซ็ตแล้วก็เปิดขึ้นมา นั่นเองนะครับ การตั้งค่าที่ตัวเครื่องเนี่ย ตัว ไอ พี เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าเชื่อมต่อเหมือนกับเชื่อมต่อคลาวด์นะครับ ไปที่ตัว เครื่อง เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผม เดี๋ยวผมรอให้ตัวเครื่องเนี่ยเปิดเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมตัดไปที่ตอนที่มันเปิดเรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องเปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนูหลังบ้านใหม่เหมือนเดิมนะครับ เลือกคำว่าตั้งค่าการสื่อสารนะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่า Cloud Server นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะปิดนะครับไม่ใช้งานโดเมนนะครับ จะเป็นการพิมพ์ ไอ พี เข้าไปนะครับ Server Address ตรงนี้เนี่ยให้พิมพ์ตัว ไอ พี ของคอมพิวเตอร์นะครับผมที่รันโปรแกรม ZKBio ไว้อยู่นั่นเองนะครับก็ แนะนำว่าตัวคอมตัวนั้นเนี่ยก็ให้ เหมือนกับ ให้กำหนด ไอ พี เองนะครับ เผื่อว่าถ้าเกิดใช้เป็น ดี เอช ซี พี เนี่ย ไอ พี อาจจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปได้นั่นเองนะครับ แล้วก็พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็พอร์ตนะครับผมก็คือพอร์ตตามที่ตอนที่เราลงโปรแกรมไว้นะครับว่า พอร์ต เอ ดี เอ็ม เอส เนี่ยใช้เป็นพอร์ตอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้แก้ไขอะไรมันก็จะเป็นพอร์ต แปดศูนย์แปดแปด นะครับ ก็พิมพ์ แปดศูนย์แปดแปด ไว้นะครับ ใช้งาน Proxy Server อันนี้ไม่ต้องเปิดนะครับ ก็ให้ตั้งค่าประมาณนี้ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องสแกนเนี่ยก็ตั้งค่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือสองหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คืออินเทอร์เน็ตที่เราเชื่อมต่อนะครับสายแลนก็มากำหนดที่เมนูนี้นะครับ ส่วน Wi-Fi ก็มาที่เมนูนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดตัว Wi-Fi ก่อน ผมจะใช้แค่สายแลนเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วก็อันที่สองก็คือตัวตั้งค่าเชื่อมต่อนะครับ เราจะปิด เอช ที ที พี เอส ออก ปิด เอช ที ที พี เอส ออกนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สามก็มาที่ตั้งค่า Cloud Server นะครับ ให้ยิงไปที่คอมพิวเตอร์ของเรา ประมาณนี้นะครับผมตัวเครื่องสแกนนะครับ